สวัสดีค่ะ Good Food Channel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำกะหรี่ปั๊บใส้หมูสับหน่อไม้ค่ะ ค่ะก่อนจะไปรับชมขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำมันพืช น้ำปูนใส เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เทส่วนผสมทุกอย่างแล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ จนกว่าเนื้อแป้งจะเนียนค่ะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีควรล้างมือก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ นวดจนแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นให้แบ่งแป้งเป็นก้อนๆ ได้ ยี่สิบเอ็ด ก้อนนะคะ ก้อนละ สาม กรัมค่ะ หรือเพื่อนๆจะทำก้อนใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ปริมาณก้อนก็จะลดลงตามขนาดของก้อนแป้งนะคะ ค่ะ เราจะคุมแป้งพักแป้งไว้ด้วยพลาสติกใส สามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างที่รอเราจะไปเตรียมไส้หมูสับหน่อไม้กันต่อเลยนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีหมูสับหอมหัวใหญ่ หน่อไม้ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็สามเกลอโขลกรวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งกระทะในน้ำมันนำสามเกลอลงไปเจียว ตามด้วยหมูสับ หอมหัวใหญ่ ผัดจนสลดนะคะเมื่อสลดแล้วค่อยตามด้วยหน่อไม้ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เพื่อนๆชอบหวาน เพื่อนๆก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ แต่ใครที่รักสุขภาพไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องเติมนะคะ ผัดหน่อไม้ก็สุกแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ายังมีน้ำอยู่นะคะ เราจะตักพักใส่ตะแกรงไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำ เวลาปั้นขนมจะได้ไม่แตกนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมแป้งชั้นในนะคะ จะมีแค่แป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อัตราส่วนจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆ เมื่อนวดแป้งจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วให้แบ่งแป้ง ยี่สิบเอ็ด ก้อนเท่ากับแป้งชั้นนอกนะคะ แป้งชั้นในเราไม่ต้องพักนะคะ นำแป้งชั้นนอกที่พักไว้แล้วมาห่อแป้งชั้นในเลยค่ะ หลังจากนั้นก็พักไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เราถึงนำไปปั้นขนม ค่ะมาถึงการปั้นขนมนะคะ ในคลิปนี้เราจะใช้เครื่องรีดแป้งนะคะเพื่อนๆ ตามคลิปเลยค่ะ สามารถปรับระดับได้มีระดับ หนึ่งถึงหก ในคลิปเราจะใช้ระดับ หนึ่ง กับระดับ สาม นะคะ ในการปั้นขนม ตามคลิปเลยค่ะ ง่ายมากนะคะ วิธีนี้ไม่ปวดหลังนะคะ ช่วยย่นระยะเวลาในการปั้นขนมสำหรับคนที่ปั้นขายนะคะ แป้งสูตรนี้ขนมกรอบมากเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สังเกตดูได้ตามคลิปเลยนะคะ ถ้าจะให้ดีมีน้ำจิ้มจิ๊กโฉ่วด้วยก็จะดีมากเลยค่ะ ค่ะหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ